สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นะ ต้นไม้เวลาได้ฝนมันก็จะเขียว เขียวสดชื่นยิ่ง ต้นไม้ที่ได้พวกน้ำหมักอะ เลี้ยงแบบ อินทรีย์ มันก็จะได้น้ำหมักที่ไปเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์ให้กับดิน พอฝนตกมา ไนโตรเจนของฝนก็เพิ่ม ปุ๋ยให้ไปอีกเพิ่มธาตุอาหารให้ไปอีก มันจะเขียวแบบนี้แหละ นะ เห็นแล้วสดชื่นจริงๆสวัสดีคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ คุณณัฐวุฒินวลจันทร์เนี่ยเราก็ เอาเมล็ดพันธุ์ไปโรยโรยโรยไปแล้วใครอยากได้พวกเมล็ดพันธุ์ให้ไปติดต่อช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้เราก็พยายามให้น้องๆส่งไปให้น้องๆของเรา ที่ขาย ต้นไม้ขายพืชผักต่างๆแล้วตอนนี้ จะได้มีรายได้กันเนาะ โอ้ยเป็นนางงามคัก ช่วงนี้หน้าฝนก็พยายามอัดคลิปเก็บไว้ลงไว้นะเพราะว่า มันจะได้มีคลิปลงทุกวันทุกวันทุกวัน เก็บไว้เป็น 10-20 คลิปก็ได้แล้วเวลาอัดคลิปเสร็จก็เอาลง YouTube ตั้งค่าไว้ในช่อง ไม่เป็นสาธารณะ แล้วก็ลบคลิปออก มันจะได้มีพื้นที่ให้เราอัดคลิป เก็บไว้ เยอะๆ เขียวดีจัง มาให้ดูความเขียวๆ เวลาฝนตกเงี้ยต้นไม้มันก็จะงาม ยังไม่ได้ ว่าจะจัดเก็บตรงนี้ซะหน่อยก็ยังไม่ได้ทำ ว่าจะพาแม่บีปลูกผักไปนี่ซะหน่อย ขึ้นบ้านใหม่ก็ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ว่าจะตัด แต่งขยายพันธุ์ผัก แพรวก็ยังไม่ได้ทำ <laughs> อุ้ยดูคุณหน่อยบ้านไร่มายอมสิคะเป็นแต่งามคัก เดี๋ยวเราพาดูนี่ก่อน นี่มันเหน็บคุณหน่อยนะขึ้นมาอีกหลายต้นนะจ๊ะไม่อยากจะคุย นี่คุณหน่อยให้มากิน ให้มาต้มกินเราก็เลยเอาเม็ดมาฝังไว้ <laughs> ขึ้นมาตั้งหลายต้นนะฮะ อุ้ยงอกมาอีกเต็มไปหมดเลย นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยงอกมาอีกเนี่ยงอกโอ้ยเดี๋ยวเราจะได้มันเหน็บอีกเพียบเลยเดี๋ยวก่อน แล้วเราเอามันเหน็บมาฝังไว้ตรงนี้ด้วยนี่ เอามาฝังไว้ตรงนี้หนึ่งต้นให้เขาเลื้อยขึ้นนี่เลยต้นมะม่วง โอ้โห นี่ ฮะ สำรวจกัน สำรวจพื้นที่ ตกหนักจริงๆเนี่ย โอ้โหดูสิเนี่ย สดชื่นไหมล่ะ นี่ ไอ้ตอนนั้นเรายัง นี่ดูยังนี่มีแตกมีหน่อใช่ป่ะ ไอ้เจ้านี่แหละ อันนี้แหละที่จะเอาไปปลูกต่อ ใครสนใจอ้อยดำก็ไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะ ใครสนใจมอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน นี่ ใครสนใจหม่อนแปลกๆมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่อง เดโชสุขอินแล้วก็เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยไปติดต่อซื้อขายช่องที่เราแนะนำไว้นะ รับรองไม่โดนโกง แน่นอน มีตัวตน มีหน้าร้าน เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะซื้อพืชผักต่างๆต้นไม้บอนสีไม้ด่าง ไปติดต่อได้ที่เราเอ่ยชื่อมาที่เข้ามาที่ช่องเราคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมอะไรเงี้ยเนี่ยชบาเมเปิ้ลเงี้ยของน้องเมวดีเงี้ย เนี่ยของ อันนี้ นั่นไง เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะว่าสมองเรา มีความ น้องมีนาชาแนล <laughs> มีความ ยังไม่ตื่นสมองยังไม่ตื่น แล้วก็นี่ไปหาน้อง A9 ที9เกษตรอินทรีย์ด้วย ไปติดต่อซื้อขายของเนี่ยที่ช่องเราเขาจะมี เพจมีเฟซขายอยู่อ่ะต้องไปติดตามที่ช่องพวกนี้แหละ ไม่งั้นโอ้โดนโกงโดนหลอกกัน เพียบไปหมดเลยตอนเนี้ย เห็นแล้วก็น่าสงสาร หลายคนโดนหลอกซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ฝนตกดินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิเป็นจังใสหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาทงไร ทำไมเสียง ฝนตกใส่หัวไงสมองเลยไม่ดี นี่ใส่หัวน้ำเต็มกระมังจริงๆก็พยายามใส่ให้มันเต็มกระมังเพราะว่าเวลามี สัตว์มากินน้ำอ่ะเขาขึ้นไม่ได้ไง คือเขามากินน้ำใช่ป่ะแล้วเขาถ้าไม่เต็มกระมัง เขาจะขึ้นไม่ได้แล้วก็ตาย ถ้าเรามาเห็นตอนเช้าทันช่วยชีวิตได้ก็โอเคมันก็จะทันไง เลยเดี๋ยวนี้เวลาเติมน้ำก็ต้องเติมให้มันเต็มกระมัง เนี่ยตกหนักนะเนี่ย เนี่ยตกหนักขนาดนี้คิดดู เนี่ยเต็มนี่เลยเต็มกระป๋องกระแป๋งนี่เลยอ่ะ นี่เอาน้องเมลรีมาทิ่มไว้ จิ้มไว้ ชบาเมเปิลนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายง่ายตัดทิ่มทิ่มก็ติด ฝรั่งกิมจูโอ้ยเนี่ยเริ่มสูงแล้วเดี๋ยวจะเก็บเอาไป ผัด คะน้าน้ำมันหอยคะน้าเม็กซิโก คะน้าชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบ แต่กิ่งปักชำติดง่ายมากเลยนะ เนี่ยแกงส้มอย่างอร่อยเลยถ้าใครยังไม่เคยไปแกงส้มนะลองดู แซ่บแซ่บลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย อันน่าเห็นไหม นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว peanut butter ของน้องหนวด โอ้แต่หูด้วย เนี่ย ดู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  โดนไอ้นี่ไปเยอะเหมือนกัน โดนฝนบางทีฝนมันกระแทก พวก ดอกเดิกร่วงหมด peanut butter น้องหนวดนี่หลังบ้านต้นนี้น่าจะลงดินไปแล้วรากอะลงดิน เขียวสดดีจังเลยสดชื่นนะ โอ้ยเวลาเห็นแล้วมันสดชื่นจริงเลย นี่ต้นเดี๋ยวกัน อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห เมื่อกี้เราพูดยังว่านงาช้างกินได้ด้วย กินได้ด้วย เมื่อกี้เราจะพูดอะไร อันนี้เป็นต้นมะเขือ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าต้นใบใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นมะเขือม่วงยักษ์ก็ได้นะ เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคือใบใหญ่ๆแบบเนี้ย เราเริ่มจะแยกได้แล้วน่าจะเป็นมะเขือม่วงยักษ์ของน้องหนวดนะเนี่ย เอาเม็ดมาโรยโรยโรยไว้ พริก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  พาชม บางทีเวลาอัดคลิปไปเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตอนไหนแต่อัดเก็บไว้ไง แต่ถ้าเป็นช่วงของฝนตกก็จะดีเลย ก็ปล่อยคลิปที่แบบฝนตกเลยอะไรเงี้ย สำรวจ เอาไปลงอีกช่องเดียว <laughs> มีหลายช่องเน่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  นี่ นี่นี่เห็นไหม แต่อันนี้น่าจะเป็นของมะเขือเปราะอันนี้น่าจะเป็นมะเขือเปราะ ต้นมะเขือเปราะกับต้นมะเขือม่วงยักษ์อยู่ด้วยกัน นี่ ตอนนั้น น้องหนวดบอกว่าอะไรนะ มะเขืออะไร อะไรพัทลุงนะ ตะโนดอะไรไม่ใช่ป่ะจำไม่ได้ ตะโนดพัทลุงนะ เนี่ยของสาวน้อยมาเบิง เห็นอะไรไหม นี่อ้อย เอ้าแตกไปซะแล้ว แหนของคุณต้นเกษตร แตกแล้วไอ้นี่ เดี๋ยวกัน ไม่เรามีอยู่หน้าบ้านแล้ว แหนแดงคุณต้นเกษตรใครสนใจแหนแดงหอยเชอรี่ไปที่ช่องต้นเกษตร Channel นะจ๊ะทุกคน นี่ของสาว เดี๋ยวจะหาอะไรมาคลุมหน่อย นี่ อ้อยดำของสาวน้อย เอามาไว้หน้าบ้าน เอาไว้หลังบ้านข้างบ้าน จะเรียกอะไรดี เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะได้กินนั่นแหละไอเนี่ย ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย ไม่น่าจะได้กิน <laughs> ไม่ยงชิด เดี๋ยวจะหาอะไรมาคลุมกลบๆเดี๋ยวจะเอาพวกเศษ พวกเนี้ยพวกหญ้าเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาคลุม ให้สาวน้อย นู่นใครอยากได้อ้อยดำ อยาก ไปปลูกต้องไปติดต่อที่น้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน ช่วยน้องๆขายของก่อนตอนนี้ เราจะช่วยน้องๆเราขายของ อันนี้หมอนดำออสตุรกีของน้องหนวดนะเนี่ย มี2ต้น ดำออสตุรกีนี่ตัดปักชำติดนะแต่ยาก เหมือนกัน เราเคยปัก30กิ่งติด5กิ่งเนี่ย แต่ก็โอเคอ่ะยังไงก็ถือว่าโอเคได้อยู่ อันนี้คือ ถั่วลันเตานะ ถั่วลันเตา รอ ปลูกหลายรอบนะถั่วลันเตาเหมือนเมล็ดพันธุ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ โอ้ยคุณหน่อย งามดิ คุณหน่อยเลื้อยไปไหนแล้วนี่คุณหน่อยเลื้อยไปดูแล้วนี่ดู นี่บรเพชรของคุณหน่อยบ้านไร่องพยอม นู้นเลื้อยไปแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เลื้อยแบบอิสระเลยนะเลื้อยเก่งนะคุณหน่อย <laughs> คุณหน่อยนะเลื้อยเก่งนี่ เลื้อยเก่งมากๆเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะคุณหน่อยบอกยอดอ่อนๆกินได้ นี่บรเพชร ยอดอ่อนๆกินกับน้ำพริกเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็กิ่ง ก้านของพวกเขาเนี่ย สามารถเอาไปดองกับน้ำผึ้ง เป็นยาอายุวัฒนะได้เป็นอย่างดี อุ้ยแม่ร่วงโหย ดูสิเนี่ย อุ้ย โตดีโตดี แม่ หอมอ่ะหอม นะดอกของส้มจี๊ดเนี่ยเขาจะหอมมากเลยนะ เดินผ่านแล้วหอมหอมกลิ่นหอม หอม เอ่ย หอมดอก กระถิน ดอกส้มส้ม รวยระรินเคล้ากลิ่นกอง ฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริ่มริม บึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตุมบัวบาน เพราะไหมล่ะ หอม ดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน อวนระคน หอมแก้มนงคราน ครุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ร้องข้ามท่อนไหมเนี่ย โอ้ เจ้าช่อนกยุงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงคราน <laughs> นี่ไงนี่ไงสับปะรดของเรารอกินนะไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่ <laughs> ที่ปลูกจากจุกเนี่ยแหละสับปะรดที่ปลูกจากจุก อุ้ย คนอื่นเขาได้กินมาแล้วเนี่ยเขาบอกปีหนึ่งถึงจะได้อันนี้มันน่าจะนานแล้วเนี่ย ก็รอเธออยู่นะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นมะละกอตัวผู้แหละ ทำยังไงมันก็ไม่เป็นอ่ะเคยตอกเติกที่เขาว่ากันตอกตอกตอกแล้วมันก็ไม่เห็นจะติดไม่เห็นจะเป็นเลย เคยทำแล้วไง แล้วก็โอ้โหแบบ เลี้ยงเสียเข้าสู่จริงๆเลย มันดอกมันเป็นตัวผู้อ่ะ ใช่ป่ะ หรือไง หรือพูดผิด หรือ ตัวเมียอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเมีย กระเทย เนี่ยอันนี้นี่ติดละอ้าว นี่ได้ นี่ติดลูกแล้วติดลูก ว่าทำไมถ่ายกล้องอันนี้แล้วมัน อ๋อเราถือเนี่ย เราไม่ได้มองกล้องนะ โทษทีโทษทีโอ้โห ปรักปรำ ว่าเป็นตัวผู้นะ เนี่ย ปรากปรำฉันเป็นจำเลยของคุณนี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า ทำสวนไปร้องเพลงไปช่างมีความสุข ไม่ขอคุกเข่า เฝ้างองอน แม้ใจ ขาดร้อนขอตายดีกว่า ไม่ขอร้องใครให้กรุณาไม่ขอเศร้า โศกา หรือบีบน้ำตาอ่อนวอนใครใคร เดี๋ยวเราไปลงอีกช่อง <laughs> เชิญคุณลงทัน บัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะ ร้องไห้ รำไรเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัว อย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจให้ทรมาน ให้ฉันเศร้าโศกา หรือบีบเฮ้ยมั่วไปละไปละ <laughs> แค่นี้นะ